ก็เป็น sales engineer อยู่บริษัทฝรั่งครับทำงานบริษัทมาสักพักหนึ่งแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็เลยผันตัวเองมาศึกษาการเลี้ยงโคนม เริ่มจากความชอบเลยศึกษาเอาฟาร์มต้นแบบมาพัฒนา ให้เข้าและสอดคล้องกับฟาร์มของเรามากที่สุด เป้าหมายในอนาคตก็คือเราจะสร้างฟาร์มแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นศูนย์พัฒนาชุมชน เรามีวัวนมทั้งหมด สามสิบ ตัวครับ เป็นโฮลสไตน์ฟรีเชียนเกือบทั้งหมด แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งเป็น Brown Swiss ครับผมรีดนมวัวนะครับวันหนึ่งประมาณ สองร้อย ลิตร ส่งให้กับสหกรณ์หลักๆก็จะเป็นการรีดนมรองมาก็จะเป็นขายขี้วัว ต่อมาก็จะเป็นแม่วัวออกลูกมาเนี่ยเป็นลูกวัวตัวผู้เนี่ยเราก็จะมีคนมารับไปเลี้ยงต่อนะครับส่วนสุดท้ายก็รกวัว ความสุขก็คือเราได้อยู่สิ่งที่เราชอบ เราเห็นสิ่งที่เราสร้างกำลังเติบโต เพื่อใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามแบบพ่อหลวง รอยยิ้มก็คือสิ่งที่เราสร้างจากวัวสี่ตัวภายในหนึ่งปี เรามีวัวเพิ่มขึ้น สามสิบ ตัว ก็คือรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนกว่าบาทครับผม
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกิตกิจจาพิพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อทัศน์ เป็นเจ้าของ Windmill Farm เชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
ที่มานะครับผม ผมเป็นคนกรุงเทพครับผม ก็เป็น sales engineer อยู่บริษัทฝรั่งครับ ก่อนอื่นก็คือเริ่มจากความชอบและรักวัวนมครับ เลยศึกษา หลังจากนั้นก็ทำงานที่บริษัทมาสักพักหนึ่ง แล้วเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็เลยผันตัวเองมาศึกษาการเลี้ยงโคนม ศึกษาจากฟาร์มต้นแบบ แล้วเราก็ได้พัฒนานะครับผม เอาฟาร์มต้นแบบมาพัฒนาจนมาเป็นฟาร์มของเรานะครับ เราได้มีการปรับเปลี่ยนให้เข้าและสอดคล้องกับฟาร์มของเรามากที่สุด แล้วก็เริ่มหลงรักมันขึ้นมาครับ เริ่มทำฟาร์มโคนมมาประมาณ หนึ่ง ปี ปัจจุบันก็เลยมีฟาร์มโคนมแห่งนี้ขึ้นมาครับผม
รูปแบบของการเลี้ยงวัวนมของเราครับพี่
รูปแบบของเราเป็นแบบยืนโรงครับ ก็เราเลี้ยงยืนโรงเป็นหลัก บางเวลาเราก็มีการปล่อยวัวออกไปให้กินอาหารบ้างนะครับผม ซึ่งที่เราเลี้ยงแบบยืนโรงเพราะว่าด้วยภูมิอากาศภูมิประเทศมันเหมาะแก่การยืนโรงเป็นหลักครับ
พื้นที่ของฟาร์มเรามีขนาดเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ของฟาร์มมีขนาด สี่ ไร่ครับผม แบ่งเป็นที่พักโรงเรือน และก็ที่ปลูกหญ้าเนเปียครับ ของโรงเรือนเรานะครับ กว้าง สิบเอ็ด ยาว ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ล็อกตรงกลาง ห้า ล็อกของวัว สาม วัวมี space ในการนอนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับผม แล้วก็เราจะแบ่งเป็นที่เก็บอุปกรณ์โรงเก็บอาหาร แล้วก็จะมีที่เก็บฟาง และในอนาคตก็จะมีการสร้างโรงเรือนสองเพิ่มขึ้น น่าจะขนาดใกล้เคียงกันครับผม
ปัจจุบันฟาร์มของเรามีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
เรามีวัวนมทั้งหมด สามสิบ ตัวครับ เป็นโฮลสไตน์ฟรีเชียนเกือบทั้งหมด แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งเป็น Brown Swiss ครับผม แล้วก็เราก็จะมีแบ่งเป็นคอกเด็กอยู่อีกประมาณ สี่ห้า ตัวครับ
ช่องทางการตลาดและการขายอยู่ที่ไหนครับพี่
คือเรารีดนมวัวนะครับ วันหนึ่งประมาณ สองร้อย ลิตร เรารวบรวมน้ำนมดิบส่งให้กับศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบหรือสหกรณ์เป็นหลักนะครับผมและสหกรณ์ก็จะไปจัดจำหน่ายที่ไหนก็เป็นสิทธิ์ของสหกรณ์ครับ
รายได้ของฟาร์มเฉลี่ยต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
หลักๆก็จะเป็นการรีดนมส่งศูนย์รวมนมเป็นหลักนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองมาก็จะเป็นการขายขี้วัวนะครับก็มีประจำ สองสัปดาห์ครั้งหนึ่งนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเมื่อแม่วัวออกลูกมาเนี่ยเราถ้าเป็นลูกวัวตัวผู้เนี่ยเราก็จะมีคนมารับไปเลี้ยงต่อนะครับผมส่วนสุดท้ายก็ลกวัวอาจจะไม่บ่อยแต่ก็มีขายได้ครับก็คือรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทครับผมหักไปหักมาแล้วก็ถือว่าอยู่ได้แบบพอเพียงครับผม
ช่วยบอกข้อดีของการมาทำฟาร์มวัวนมหน่อยครับ
ข้อดีก็คือความสุขและรอยยิ้มครับเพราะว่าเราเห็นสิ่งที่เราสร้างกำลังเติบโตความสุขก็คือเราได้อยู่สิ่งที่เราชอบรอยยิ้มก็คือสิ่งที่เราสร้างจากวัวสี่ตัวภายในหนึ่งปีเรามีวัวเพิ่มขึ้นสามสิบตัวก็คือรอยยิ้มของเราเราสร้างทุกวันนี้เพื่อใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามแบบพ่อหลวงและการเลี้ยงวัวนมมันสุขตรงที่ว่าวัวไม่เคยบ่นไม่เคยว่าแต่วัว สามารถทำให้เรายิ้มได้ได้สัมผัสได้อยู่ใกล้กับสิ่งที่เราเห็นธรรมชาติภูเขาท้องฟ้าหมอกบางครั้งก็จะมีควายมีสัตว์อื่นๆนกร้องต่างๆเข้ามาผสมทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและรอยยิ้มจนมามี Windmill Farm วันนี้ครับ
เป้าหมายในการทำฟาร์มวัวนมของเราครับพี่
เป้าหมายของเราก็คือเราสร้างฟาร์มวัวนมแห่งนี้ด้วยความสุขและรอยยิ้มเราอยากให้มีชีวิตที่มีความสุขมีอายุยืนและอยู่แบบพอเพียงเป้าหมายในอนาคตก็คือเราจะสร้างฟาร์มแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์พัฒนาชุมชนแล้วก็จะทำให้ฟาร์มแห่งนี้เป็นฟาร์มต้นแบบในอนาคตของอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
มีอะไรฝากถึงเกษตรกรที่สนใจอยากจะมาทำฟาร์มวัวนมบ้างครับ
สิ่งแรกนะครับคือการศึกษาศึกษาให้มากเพราะว่าวัวนมเป็นสัตว์ที่เปราะบาง สอง เข้าหาผู้เชี่ยวชาญผู้มีประสบการณ์เข้าไปเรียนรู้เข้าไปฝึกฝน สาม ทุนควรจะมีพอสมควรนะครับเพราะค่าใช้จ่ายของวัวแต่ละวันเมื่อวัวป่วยวัวเจ็บมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงและอีกอย่างหนึ่งคือวางแผนพื้นที่ให้ดีว่าตรงไหนคือโรงเรือนตรงไหนคือที่พักตรงไหนคือบ่อน้ำตรงไหนคือที่ปลูกหญ้าตรงไหนคือที่ตากขี้วัวหรือทำบ่อชีวภาพและถ้าผู้ใดสนใจที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากับทางเรานะครับทางเรายินดีต้อนรับด้วยความสุขและรอยยิ้มครับผม
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับ
ครับสามารถติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ค Windmill Farm ครับผมหรือโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สาม ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หก สี่ ครับสามารถโทรมาได้ถ้าต้องการที่จะเรียนรู้ศึกษาและรักวัวนมจริงๆเข้ามาเรียนเลยครับเรายินดีเปิดสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นพร้อมที่พักครับผม